สมุนไพรป้องกันแมลง
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มไม้กวาดสีดำทำชุดผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลงค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนานาลีใจคำฟู
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสภิตาฟั่นอุด
สวัสดีครับ ผมนายบรรณการเผ่าพันธุ์
สวัสดีครับ ผมนายกิตพัฒน์เสาเทพครับ
โครงงานนี้จัดทำโดยนักเรียนกลุ่มที่ 6 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 โรงเรียนเสริมงามวิทยาคม ครูที่ปรึกษาโครงงานคือครูปิยะดนัย วิเคียนค่ะ การระบุปัญหา
ปัญหาของเรานะคะ เกิดจากชุมชนอยู่ใกล้แหล่งป่าชุกชุม จึงทำให้มีแมลงจำนวนมากเข้ามาก่อกวนผู้คนค่ะก่อให้เกิดความรำคาญและก่อให้เกิดความอันตรายค่ะ การถูกแมลงสัตว์กัดต่อยเกิดขึ้นได้ทั่วไปและสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัยค่ะ เมื่อนำปัญหาและสาเหตุทั้งหมดมารวมกันนะคะ สามารถวิเคราะห์ปัญหาสถานการณ์ที่มีแมลงจำนวนมากได้ 3 ข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ชุมชนอยู่ใกล้แหล่งป่าชุกชุมค่ะ ข้อที่ 2 ภายในชุมชนมีน้ำขังจำนวนมาก เป็นแหล่งกำเนิดของแมลงค่ะ เช่นยุง ข้อที่ 3 เป็นสัญชาตญาณของแมลงเมื่อถูกรบกวนจะป้องกันตัวด้วยการกัดหรือต่อยค่ะ
การรวบรวมข้อมูลและแนวคิด
เมื่อรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา และได้เปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียของวิธีต่างๆ ในการป้องกันแมลง และพิจารณาถึงความสะดวกในการใช้งาน ค่าใช้จ่ายความปลอดภัย และผลกระทบต่อผู้ใช้งาน
จากการสำรวจปัญหานะคะ พบ 3 แนวทางการแก้ไขปัญหาคือ 1. การทำผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลงจากสมุนไพรธรรมชาติ 2. ทำชุดผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลงจากผลไม้ค่ะ 3. คือการทำผลิตภัณฑ์จากเครื่องป้องกันแมลงโดยน้ำยาค่ะ และแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เลือกนะคะ คือแนวทางที่ 1 ค่ะ คือการทำผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลงจากสมุนไพรธรรมชาติค่ะ
แนวทางแก้ปัญหาคือทำผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลงจากสมุนไพรธรรมชาติ โดยมี4ชนิด ขิงข่าตะไคร้ใบสะเดา ใบน้อยหน่า
การทดสอบ ประเมินผล และการปรับปรุงแก้ไข
จากการประเมินผลและการทดลองใช้นะคะ พบว่าผลิตภัณฑ์แบบถุงห้อยมีอายุการใช้งานน้อยที่สุดค่ะ เพราะเกิดจากการเหี่ยวของสมุนไพรค่ะ การปรับปรุงแก้ไขนะคะ จากผลการทดสอบพบกลิ่นเหม็นของใบน้อยนา ซึ่งทำให้เกิดกลิ่นเหม็น จึงแก้ปัญหาโดยการลดปริมาณของใบน้อยนาลงค่ะ และเพิ่มกลิ่นน้ำหอม พบว่าสามารถแก้ไขข้อบกพร่องนี้ได้ดีค่ะ
วิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์
นี่คือชุดผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลงแบบสเปรย์นะคะ สามารถฉีดพ่นได้ตามบ้านหรือว่าตามที่ต่างๆที่ต้องการฉีด และนี่คือชุดผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลงแบบยาหม่องนะคะ สามารถใช้มือในการ
เกลี่ย
เกลี่ยเข้าไปค่ะ แล้วก็มาทาในผิวกายนะคะ ไม่ก่อให้เกิดความอันตรายแก่ร่างกายนะคะ เพราะเราไม่ใช้สารเคมีในการทำค่ะ และนี่คือชุดผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลงแบบถุงห้อยค่ะ สามารถใช้แขวนได้ตามมุมต่างๆภายในบ้านนะคะ เช่น แขวนไว้ตรงนี้ค่ะ แมลงจะไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะคะ เพราะได้กลิ่นเหม็นของสมุนไพรค่ะ
ขั้นตอนการทำผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะ นี่คือขั้นตอนการทำของชุดผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลงแบบสเปรย์ค่ะ เริ่มกันจากเอาสมุนไพรทั้ง 4 ชนิดนะคะ ไปตากแห้งค่ะ แล้วนำมาตำรวมกัน จากนั้นนะคะ ใส่น้ำเปล่าไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะนำสมุนไพรที่เราได้ตำไว้มาใส่ในขวดโหลค่ะ นี่ก็คือโหลของเรานะคะ แล้วเราก็นำแอลกอฮอล์ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเทใส่ในสมุนไพรที่เราโขลกไว้ค่ะ จากนั้นปิดฝาและหมักทิ้งไว้1คืนค่ะ และนี่นะคะคือสเปรย์กับสมุนไพรที่เราหมักไว้1คืนค่ะ นี่ค่ะ เราจะนำที่เราผสมไว้นะคะ มากรองค่ะ เทลงไปเลย แล้วก็จะได้น้ำสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ลงในขวดสเปรย์กันค่ะ จากนั้นเราก็นำมากรองใส่ในขวดค่ะ เมื่อนำมาใส่ขวดแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ นี่คือขั้นตอนการทำชุดผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลงแบบยาหม่องค่ะ อย่างแรกนะคะ นำสมุนไพรที่เราได้เตรียมไว้มาโขลกรวมกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะนำสิ่งที่เราตำรวมกันมาเทลงตะแกรงค่ะ อาจจะมีกลิ่นแรงนิดนึง จากนั้นนำเมนทอล การบูร น้ำมันระกำ น้ำมันยูคาลิปตัส และน้ำมันเปปเปอร์มินต์นะคะ มาผสมรวมกันในไฟอ่อนค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ นี่คือเมนทอลค่ะ ใส่ไป 45 กรัมนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เทลงไปแล้วเขาก็จะละลายนะคะ จากนั้นตามด้วยการบูรค่ะ การบูร 10 กรัม นี่ค่ะ อาจจะเป็นก้อนนิดนึงนะคะ แล้วตามด้วยน้ำมันระกำ น้ำมันยูคาลิปตัสค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันระกำ 85 กรัมนะคะ และน้ำมันยูคาลิปตัสกับน้ำมันเปปเปอร์มินต์ 10 กรัมค่ะ เมื่อได้เป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ ให้นำพักทิ้งไว้ค่ะ จากนั้นนะคะนำไข่พาราฟีน ไข่ผึ้งและวัสลีน มาละลายรวมกันในน้ำค่ะ เริ่มจากเปิดแก๊สที่ไฟอ่อนนะคะ ไข่ผึ้ง 10 กรัมนะคะ แล้วเขาก็จะละลายในน้ำค่ะ ตามด้วยไข่พาราฟีนค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะคือวัสลีนค่ะ ถ้าเราอยากให้มันจับตัวเท่าไหร่เราต้องใส่วัสลีนไปเยอะๆเลยนะคะ จากนั้นนำส่วนผสมที่พักไว้นะคะ มาเทรวมกันค่ะ และนี่คือสมุนไพรที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็กรองให้ได้แบบนี้ค่ะ เทรวมกันเลยค่ะ จะค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะนำไปเทใส่ในภาชนะที่ต้องการค่ะ นี่คือขั้นตอนการนำใส่ในบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ และทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีเขาจะแข็งตัวค่ะ นี่คือขั้นตอนการทำชุดผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลงแบบถุงห้อยค่ะ นำสมุนไพรไปตากบางชนิดนะคะ เช่น ใบน้อยหน่า แล้วก็ใบสะเดาค่ะ จากนั้นนำมาใส่ในถุงห้อยค่ะ และเราก็จะม้วนตะไคร้นะคะ ให้เป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปในถุงค่ะ และนี่ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับวิธีทำถุงห้อยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ